แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาคืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวดันดาราในรายการตีสิบของเราครับ เพราะว่าเขาได้แจ้งเกิดเป็นศิลปินเต็มตัว มีวงดนตรีที่แสดงมาแล้วทั้งไทยและต่างประเทศ จนมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจากรายการของเราครับ
นอกจากนั้นนะคะคุณอาขานอกจากประสบการณ์ที่เขาแบบโอ้โห มีวงประสบความสำเร็จแล้ว ล่าสุดวันนี้เขากลับมาโด่งดังในฐานะยูทูบเบอร์
อืม
คุณอาเกิดจากอะไรทำไมอยู่ดีเป็นยูทูบเบอร์เกิดจากช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิด เขาไปเปิดร้านอาหารอีสาน
อืม
แล้วก็มีหลาย ๆ คนในวงการไปทาน แล้วก็มีการทำคลิปออกมา สรุปเลยว่าตอนนี้เนี่ยยอดพุ่งนะคะสำหรับผู้ติดตามในโซเชียลเนี่ยทะลุ สาม ล้านคน
เหลือเชื่อและนี่คือการกลับมาพูดคุยกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีครับ อี๊ดโปงลางสะออน
สวัสดีครับอาครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับครับ
สวัสดีครับอีทสวัสดีครับแหมรูปหล่อ
อีทค่ะ
สวัสดีครับ
เชียว
นี
<laughs>
่
ครับ
เจอนั่งเลยอีท
ครับ
อะไรกันมันมันสิบสองปีแล้วเหรอครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันน่ะ
ตอนที่เราล่าสุดน่าจะสิบสองปีแต่ถ้าแรกๆเลยผมว่าน่าจะเกือบสิบสิบห้าสิบหกหรือเปล่าครับ
อ๋อเอาแน่นอน
ครับ
ในยุคดันดาราที่อีทมาแล้วแจ้งเกิดทันที
ครับ ครับผม
ในชั่วข้ามคืน
ครับ
เนาะโอ้สิบสองปีหน้าแก่ไปเยอะเลยนะอีทนะ
ไอ้
โอ๊ย
ไม่แก่
ตกคำว่าไม่
ใช้คำว่าเกิดนานดีกว่าครับ
แก่
เกิดนานไปนิดนึง
เกิดนานไปนิด
<laughs> ครับ
แหมแต่ความสามารถของพี่อีทล่าสุด
เออ
พี่อีทจะเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแพทแล้วนะ
เอออย่า
พี่โอ้พี่แพทก็เออคุณคุณแพทก็มีช่องนะ
มีช่องแต่ว่าสู้พี่อีทไม่ได้
ไม่หรอก
เพราะล่าสุดยอดผู้ติดตามทะลุสามล้านแล้ว
แต่เอางี้เริ่มต้นถามตรงนี้ก่อนดีกว่าตะกี้ที่เราคุยกันในช่วง intro อีทไปกินดีหมีหัวใจเสือมาจากไหนเปิดร้านอาหารในช่วงโควิดเหรอ
อืม
ก็มันมันเกิดจากที่เราคิดว่าช่วงโควิดเนี่ยวงเราก็ไม่มีงานครับเราไม่รู้จะช่วยน้องๆยังไง
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะใช้เงินเก็บอยู่เนี่ยโดยที่เราไม่สร้าง สร้างอาชีพใหม่เลยเนี่ยผมว่าสักวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโควิดจะจบลง
เมื่อไหร่
ปีไหนเมื่อไหร่เพราะว่าข่าวก็บอกว่านานแน่นอน
อืม
แล้วก็เราก็ไปทำ YouTube ตอนนั้นเวลาเราไปถ่ายรีวิวร้านไหนอะครับ ถ่ายปุ๊บเจ้าของร้านก็จะโทรกลับมาบอกว่าพี่อีทขอบคุณมากๆเลยโอ้พี่อีททำให้คนมาเต็มร้านหนูเลยหนูก็มีเงินส่งกลับไปบ้านใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่
อืม
ร้านลาบข้างทางที่เราไปไปรีวิวอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดีใจ
อ๋อ
อืม
น้องสาวแล้วก็น้องๆทีมงานก็บอกว่าทำไมพี่ไม่สร้างเองเลยพี่ทำร้านอาหารเราเองเราไปกินมาเยอะเราก็ทำเองแล้วก็ทำลงในช่องเรานี่แหละมันเกิดจากจุดนี้ครับลุยเลย
อืม
ลุย
แล้วก็หาที่จนได้ที่แล้วก็แรกๆก็เปิดแบบออนไลน์เหมือนกันนี่เริ่มตั้งแต่นี่ครับ
นี่นี่
หาบรรยากาศริมคลองเนี่ยกำลังแบบ
โอ้โห
นี่อยู่แถวไหนจ๊ะ
ตั้งแต่เทตอ
ครับ
ตอหม้อเลยนั่นน่ะ
โอ้โหแถวไหนจ๊ะเนี่ยพี่อีท
ใช่ครับ อยู่แถว Dream World ครับคลองสาม
อ๋อคลองสาม
อ๋อ
เนี่ยก็
โอ้ย
นี่ช่วงนักดนตรีนะฮะนี่มาทำเนี่ยฮะพี่พี่พี่น้องๆนักดนตรีมือแคนมือเบสมือโหวตมาช่วยกันทำแบบทำด้วยตัวเองก่อน
อ่า
คือมันมีโครงเล็กๆอยู่แล้วเราก็มาต่อเติมใหม่ให้มันมีความเป็นอีสานเป็นอีกแบบใหม่มากขึ้น
เออ นี่คือสภาพของนักดนตรีโปงลางสะออนนะฮะ <laughs> ดูนะ
อันหัวหน้าก็ตีหมอแคนน่ะกำลังออกอยู่ครับนะ
<laughs> กลายเป็น
อืม
เป็นหมอออก
ครับเป็นหมอออกไปแล้วครับ
ข้างบนเป็นหมอออกไปแล้วอ่ะ
อือ
ฮะ
โอเค
หือ
เอาแล้วสร้างนี่
นี่ มันชื่อว่าร้านอะไรคะ
เอ สแต็กแดกตับครับ
นี่
สัตว์
สแต็กแปลว่าอะไรคะ
สแต็กแปลว่ากินนี่แหละครับ
อ๋อเหรอ
เอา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 แดกไปว่าอะไร
ก็ก็กินแหละก็เป็นภาษาแบบยัดยัดเข้าไปเธอจะกินหรือไม่กินยัดยัดเป็นภาษาที่
ก็ อ๋อ
ภาษาอีสานแบบว่าสแต็กกับสแต็กไปโลดสิสแต็กกับที่แตกไปโลดอย่างเงี้ยนะเป็น
อ
อ๋อ
คำแบบประชดประชันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
่า อุ้ยร้านเก๋มาก
อ๋อ เก๋เลยมีมุ้งมีเมืองอะไรเรียบร้อย
ครับนี่
แต่มาดังจริงจังเนี่ยเกิดจากการที่เชิญคนดังไปที่ร้าน
ครับ
เออ
แล้วถ่ายลง YouTube
คือตอนแรกคอนเทนต์ผมอ่ะผมก็จะออกไปตามร้านต่างๆไปหาพี่ๆน้องๆดาราข้างนอก แต่พอสักพักเนี่ยพอมันเกิดโควิดหนักๆเนี่ยมันไปไหนไม่ได้ครับอ่าร้านเขาก็ปิดหมดเราก็ไปเราก็กลัวด้วย เอาใส่ช่วงสร้างร้านนี่แหละเชิญมาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดก็เชิญแบบเชิญพี่น้องเรามาชิมอย่างพี่แซคชุมแพพี่เบิ้ลปทุมราชเชิญพี่ๆน้องๆใกล้ๆตัวเราเนี่ยมาชิมชิมชิมพอชิม
เออ
แล้วมันก็สื่อออกไปทางคอนเทนต์เราใน YouTube ก็มีพี่น้องมาทาน
อยากมาลอง
เอฟซีเริ่มมาทานมารอแล้ว
อ่า
เออ
มารอวันหนึ่งก็คิวสามสิบสี่สิบคิวตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่
ไอ้ยา
นี่คุณคุณตั๊กบริบูรณ์ก็ไป
ทุ่มครับ
เออ
<laughs> ก็เป็นการแลกคอนเทนต์กันก็มีครับอะไรครับนะครับหลายๆคนก็อยากลองว่ามันคืออะไรซอยจุมันคือซอยอะไร
โอ้โห ดาราทั้งนั้นเลย ซอยจุคืออะไร
ซอยจุคือบางคนเข้าใจว่าซอยเบา
เออ
ๆไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช
ไม่บางคนคิดว่าซอยแบบให้ซอยเบาๆนะ
่
เดี๋ยวเคยได้ยินไม่ใช่อย่างนี้นะ
ฮะ
ซอยซอยอะไร
<laughs> บางคนก็เข้าใจว่าซอยจุนี่ก็คืออ่าเป็นซอยซอยซอยหนึ่งในบ้านอีทหรือเปล่าในจังหวัดกาฬสินธุ์หรือเปล่า
อ่า
เออ
ไม่ใช่ซอยจุซอยคือหั่น
เออ อ๋อ
จุ
จุคือจุคือไม่ใช่เบาๆด้วยจุคือเอาไปจิ้ม หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นแล้วเอาไปจิ้มแจ่ว
อ๋อ หั่นอะไรเป็นชิ้นจ๊ะ
อ๋อ
หั่นเนื้อ
เออ
หั่นเครื่องในหั่นตับอะไรซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมการกินของของบ้านผมมานานแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานานแล้ว ซึ่งคนที่ทานดิบก็มีคนไม่ทานก็มีนะครับแล้วแต่ความชอบ
อ๋อ